สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ กับอาชีพ เดิมครับ ขับรถแท็กซี่ครับผม หากินวันแรกครับผม เงียบสนิทครับ ออกมาตั้งแต่2 โมงเช้านะครับตอนนี้ จะบ่ายโมงแล้วครับก็เพิ่งได้แค่3เที่ยวได้เงินไม่ถึง300ครับ ในเมืองกรุงครับผม ไม่เหมือนอยู่ต่างจังหวัดครับ ต่างจังหวัดก็ โล่งสมองมากกว่าครับผม ครับ อาชีพเดิมครับ กับเจ้านำโชค หากินวันแรกนะครับผม เงียบมากครับ ครับเพื่อนสมาชิกจอดกันเป็นตับเลยครับผม จอดรอผู้โดยสาร เงียบเหงาเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับวันที่1นี้ครับเขาจะคลายล็อกครับ สถานการณ์จะเป็นยังไงมั่ง คอยติดตามกันดูนะครับผม ตอนนี้ก็ วิ่งเลาะไปเรื่อยครับไม่มีจุดจอดนะครับผม ไม่มีจุดจอด อาศัยวิ่งเอาครับ วิ่งวนไปเรื่อยๆใครเรียกไปไหนก็ไปครับ เรียกไปต่างจังหวัดก็ไปครับผม อย่า ฝากด้วยนะครับกับ ใครที่จะไปต่างจังหวัดครับ ติดต่อโทรมาหาเราได้นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่รังสิต เป็นไงกันบ้างครับแถว ที่อยู่ฝนตกกันไหมครับ ทางนี้ฝนตกครับผม ตกก็เพิ่งหยุดไปครับ ตั้งแต่เช้ามานะครับผม ก็เพิ่งได้3เที่ยวอยู่เลยครับ เดี๋ยวมาดูตอนเย็นกันนะครับว่าจะได้ กี่เที่ยวครับ สงครามยังไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพทหารนุ่นแล้วเขาว่า แล้วคอยมาติดตามกันดูนะครับผม วิ่งเลาะวนไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็รถเยอะนะครับผม จอดเรียงกันเป็นตับเลยครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนครับไม่เหนื่อยครับวิ่งแป๊บเดียวก็เห็นเงินนะครับแต่สมัยนี้มันก็ คนละเรื่องเลยครับผม วิ่งเลาะไปเรื่อยๆ ทางโน้นฝนจะตกอีกแล้วนะครับผม ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ ว่ามันเงียบเหงาขนาดไหนครับผม ท่านไหนดูแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อไปนะครับผม ช่วงนี้ก็ จะหาอะไรถ่ายให้ดูครับผม มันไม่เหมือนอยู่ต่างจังหวัดครับ ต่างจังหวัดเรามีเวลาเยอะ เวลาว่างเยอะครับ ก็จะได้ถ่ายเยอะ ตอนนี้อยู่กรุงเทพก็เงียบๆหน่อยครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อไปนะครับผม กับช่องเขยอีสาน Channel ครับ สวัสดีครับ